วันนี้เราจะกินอะไรดี มึงกูมีปัญหากับการกินตลอด มีปัญหากับการกินตลอดชีวิตนี้คือตื่นมาต้องถามว่ากินอะไรดีจะกินอะไรดี ไม่เข้าใจ กินอะไรดี ช่วยคิดหน่อย อ่ะ ไม่ต้องคิดถึงอาหารไทยนะจ๊ะ เพราะว่ายังยังไม่อยากกินอาหารไทย กินอะไรดี กินอะไรดีวะ แฮมเบอร์เกอร์อย่างงี้หรอ แฮมเบอร์เกอร์ไม่ไหวอ่ะ อืม หมาล่ากินบ่อยแล้วหมาล่าไม่ไหว กินอะไรดี ชีวิตนี้มันมีอะไรให้กินบ้างวะ มันมีเยอะนะเว้ย แต่ทำไมถึงแบบคิดไม่ออกอ่ะ มันเหมือนผู้หญิงที่แบบมีเสื้อผ้าเต็มตู้ อารมณ์ประมาณนั้นแบบมีเสื้อผ้าเต็มตู้แต่ใส่ไม่ได้เพราะว่าเหมือนตัวนี้ใส่ซ้ำไปแล้วก็เลยคือแบบจะไม่ใส่อีก ทำไมชีวิตมันยุ่งยากขนาดนี้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารไทย แต่ว่าเมื่อคืนเราต้มน้ำซุปไปแล้ว เออเรากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีผัก กินก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีผัก ทำไมชีวิตมันวุ่นวายยุ่งยากขนาดนี้ กินอะไรดี คิด คิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างล่างมีซาซิมิ มีซูชิ ไม่อยากกินอ่ะไม่อยากกินอาหารดิบ กูจะกินอะไรดี แป๊บนึง อืมแถวนี้มีอะไรหม่าล่าหม่าล่าอีกแล้ว ก็บอกว่าเพิ่งกินไปหม่าล่าทำไมสมองคิดได้แค่หม่าล่าหรอ ไม่ ฉันไม่กินหม่าล่า ฉันไม่อยากกินหม่าล่า ฉันจะกินอะไรดี คิด คิดสิคิด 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 เนื้อหรอ เมนูเนื้อหรอ เอางี้ วันนี้มึงไม่ต้องแดกอะไรเลย ถ้ามึงคิดไม่ได้ก็คือไม่ต้องแดก ไม่ต้องกิน จบ อืม รำคาญตัวเองเหมือนกัน ถ้าไม่กินก็จะหิว แล้วก็จะบ่นว่าหิว ก็ต้องคิดว่าจะกินอะไร กินอะไร กินอะไร กินอะไรดี ทำไมชีวิตนี่มันยุ่งยากกับการกินขนาดนี้ คือตื่นมาเนี่ย คือสิ่งแรกที่ควรจะทำนะ คือแบบแปรงไปแปรงฟันล้างหน้าใช่ไหม ไม่ กินอะไรดีวะ ตื่นมาต้องมีของกินก่อน กินอะไรดีวะ ทำไมการใช้ชีวิตกับการกินเนี่ยมันยุ่งยากขนาดนี้ ใส่เสื้อยังไม่ยุ่งยากเท่าการกินเลยอะ กินอะไรดี ช่วยคิดหน่อย ช่วยคิด มีประโยชน์หน่อย ช่วยกันคิดหน่อย ไม่ต้องแดก เหี้ยเรื่องเยอะ